อาจิ๊บพูดอะไรกับจิ๊บก็ได้จิ๊บอยู่เจด้า
จิ๊บอ่ะไม่ยอมมา
อันนี้น้องเฮียนนะ อันนี้น้องเฮียนสวยมากเลยจิ๊บ เดี๋ยวเพื่อนส่งไปให้นะ แม่ทันมาหน่อยแล้ว เจนัทก็มานะจิ๊บนะ เดี๋ยวดูไอ้น้องเฮียนอีกทีหนึ่ง
เจ้าสาวเจ้าสาวจิ๊บอ่ะ
อันนี้นี่เจ้าสาวเอาพูดอะไรกับจิ๊บหน่อยพูดอะไรกับจิ๊บหน่อยจิ๊บอยู่เมืองนอก
ได้จ้าไม่ต้องอิจฉาเขานะ
ไอ้ดูมันนี่มันสวยขนาดไหนวันนี้ดูดิอ่ะเราคู่กับคนสวยอย่างแบบนี้ เห็นไหมใครเจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าสาวใครสวยกันดูเอาเลย เจ้าสาวสวยกว่า เดี๋ยวแม่แป๊บนึง อันนี้เพชรนะจิ๊บนะพูดอะไรกับจิ๊บหน่อย ไม่ เอาไม่เอา ไม่พูดให้จิ๊บมาส่งไปให้จิ๊บมานะ เอาเต้น
จะรู้นะว่าใจคน
เอาพูดอะไรกับจิ๊บหน่อย เฮียนพูดอะไรกับจิ๊บหน่อย มาด้วยนะจิ๊บมาด้วยนะจิ๊บ เจ๊ฝากความคิดถึงตุ๊กจิ๊บหน่อย